ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับมาพบกันกับช่างวัดนะครับเหมือนเดิมนะครับอย่างเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับก็จะมา test เสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับเป็นชุดในราคา 3,800 บาทรวมส่งนะครับในชุดนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับผม นะครับ ก็ส่วนชุดนะครับสีดำนะครับล้วนนะครับก็ จัดส่งไปนะครับจังหวัด นะครับผมศรีสะเกษนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ เป็นอย่างยิ่งนะครับผมที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวของผมเองนะครับ แล้วก็จะเป็นชุดสี ดำแดงนะครับดำแดงก็จะนะครับผมชุดดำแดงก็จะอยู่จัดส่งไปนะครับกทมนะครับผมกทมนะครับขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม นะครับก็ เรามานะครับเทสเสียงนะครับส่งงานชุดนี้พร้อมๆกันนะครับก็เป็นชุดราคา 3,800 บาทนะครับร้องคาราโอเกะได้นะครับ Echo ในตัวนะครับไมค์ Echo ในตัวนะครับวันนี้นะครับผมจะมา test เสียงไมค์ให้ชมก่อนนะครับว่าจะประมาณไหนนะครับขอไมค์นะครับ1ตัวครับผม ครับ วันนี้มีนะครับ มี convoy ครับ convoy <laughs> อยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง ยงหนา ข้างบน นั่นแหละ ครับผมหาไม่พอครับผม <laughs> ครับชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นชุดนะครับ10 นิ้วนะครับโครงปั๊มนะครับแม่เหล็ก145ไว้คู่นะครับ แม่เหล็กก้อนเดียวนะครับผมเล่นคู่กับเสียงกลาง 6.5 นิ้ว1ดอก2ดอกนะครับแหลมโดมนะครับ1คู่นะครับในชุด 3,800 กับชุด 3,500 นี่แตกต่างกันยังไงนะครับ 3,500 กับ 3,800 อุปกรณ์เหมือนกันทุกอย่างนะครับย้ำว่าอุปกรณ์เหมือนกันทุกอย่างนะครับยกเว้นแค่ขนาดตู้ซับนะครับใหญ่กว่ากันเฉยๆครับ นะครับเดี๋ยวเรามา test เสียงไมค์นะครับผม จับกล่องอาจจะเข้าเนี่ย test เสียงไมค์ให้พี่น้องคนได้ฟังก่อน ไล่ซื้อ โอ้ยไม่อะไรไม่หากินครับ ครับเสียงไมค์นี่ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่า เอาง่ายๆคือ Echo เขาจะมีในตัวนะครับอาจจะเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปก็ปรับปรุงแต่งเสียงก็ค่อนข้างที่จะยากครับเพราะว่าเขาทำมาในรูปแบบนี้ครับแต่เอาจริงๆคือพอดีพอดีเพาะครับ
ทดสอบเช็ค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  ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับประมาณนั้นนะครับเสียงไมค์ก็ถือว่า ชุดราคาประมาณนี้นะครับ 3,800 บาทนะครับไม่อายใครแน่นอนนะครับเดี๋ยวฟังคุณภาพเสียง
นะครับ
ทีละชุดเลยนะครับ
นะครับเดี๋ยวเรามา ชมเสียงนะครับ ทีละชุดนะครับผม ในคุณภาพราคานี้นะครับ ไม่น้อยหน้าใครนะครับผมซื้อไปแล้วก็ไม่อายเพื่อนบ้านนะครับถือว่าเพราะนะครับการันตีได้ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับพร้อมๆกันเลยนะครับวันนี้จะมาฟังเป็นแนวแดนนะครับให้พี่ๆน้องๆหรือ FC ทุกท่านนะครับได้ฟังเป็นมิติของเสียงเบสนะครับ ก็จะเป็นแดนตัวนี้เลยนะครับผม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับนะครับตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมา test เพลงเดียวกันนะครับแต่ว่าทีละชุดนะครับผม อันนี้คือฟังแบบกลางแจ้งนะครับโล่งๆเลยนะครับ พื้นที่นะครับเพราะว่าไป test ติดที่หลังคาที่ทำงานแล้วมันไม่ได้นะครับ มัน หลังคามันสั่นนะครับ เห็นไหมครับลูกเบสมาแบบไม่อายใครนะครับ เปิดทั้งวันได้นะครับย้ำนะครับ โอ้ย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 ล่มไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเรามา test อีกตู้หนึ่งนะครับเวลามีน้อยนะครับผม แป๊บนึงนะครับขออนุญาตเชื่อมต่อแป๊บนึงครับ นี่ผมก็จะปิดนะครับปิดตัวนี้นะครับผม จะมาเปิดตัวนี้นะครับเพื่อ test เสียงนะครับส่งงานทุกชุด test เสียงก่อนส่งนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดในการรับสินค้าและเปิดไม่ได้ก็คุยกันได้นะครับผมรับประกันให้นะครับในส่วนที่อุปกรณ์เสียหายนะครับในการขนส่งนะครับ เดี๋ยวเรามา เชื่อมบลูทูธก่อนนะครับแป๊บนึง นี่ครับ BT Speaker นะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับผม เดี๋ยวเร่งเสียงแป๊บหนึ่ง โอ้ย ลมลมลม โอเคครับผม เทสเสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับเป็นที่สมบูรณ์ครับคุณภาพของเสียงนะครับผม ใช้งานปกติคุณภาพเสียงโดนใจ 100% นะครับ ครับสนใจครับติดต่อข้อมูลสอบถามเข้ามาได้นะครับผมจะเป็น ID Line Facebook หรือเบอร์โทรแนะนำกับผมช่างวัดนะครับ 062-517-3840 นะครับเบอร์โทร 062-517-3840 นะครับแนะนำกับผมช่างวัดนั่นเองนะครับผม ครับสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ทำไม่ว่ากันนะครับผมสอบถามแล้วไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับผม นะครับ โอเคครับขอบคุณลูกค้าจากกทมและจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ